ผู้ที่เกิดในปีฉลู วัว คำทำนายปีฉลู ผู้ที่เกิดในปีฉลูนั้น มักมีลักษณะสงบนิ่ง เป็นผู้หนักแน่น มั่นคง ประดุจพญาวัวผู้ยืนตระหง่านกลางทุ่งนา นิสัยนั้นชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย เจ้าระเบียบในถ้อยคำ และถ้วนถี่ในความคิด มีความอดทนสูง ยึดมั่นในหน้าที่ดุจควายไถนา แม้เหนื่อยยากก็ไม่ปริปากบ่น ด้านภายนอกมักมีโครงหน้าเด่นชัด คิ้วสวยคม จมูกโด่ง รับกับดวงตาอันนิ่งลึก หากยิ้มแล้วดูอบอุ่นน่าเคารพ มักเป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้อื่นได้เสมอ คนปีฉลูหาใช่ผู้เร่งรีบ หากแต่ค่อยเป็นค่อยไป ทว่าเมื่อได้ตั้งใจสิ่งใดแล้ว ยากนักจะมีผู้ใดสั่นคลอนได้ บุญวาสนาแห่งเจ้าชะตา มักมาช้าแต่มั่นคง ดังคำว่าสายแต่มาแน่ หากทำดีไม่ขาด ผลแห่งความเพียรจะกลับมา